สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกทุกท่านเนาะ ตอนนี้นะฮะเราก็นี่นะฮะ FC ช่างคนใหม่นะฮะที่จะมาร่วมทีมกับพวกเรานะฮะ FC
เดี๋ยวเลยครับเดี๋ยวเลย
นะคือช่อง
ต้องไลฟ์สดบ่ไลฟ์สดเลยบ่
ช่อง ช่องบาโซ่นะฮะ
จะตัดต่อครับ
ตัดคลิป
ครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่นะฮะ
ครับครับ ตอนเช้าหนาวหนาว
หนาวหนาวเนาะวันนี้
อันนี้จะเป็นช่องคนโซ่เนาะ
ครับผม ครับคนโซ่ Channel ผม
โอ้ไม่ใช่บ่าวโซ่เนาะ
คน
คนโซ่
ครับผม
เออ
นะฮะ
คนโซ่
น่าจะเป็นบ่าวโซ่เนาะ
โน่ถ้าเป็นบ่าวโซ่นี่
บ่าวโซ่นี่น่าจะได้เลย
ถ้าเปลี่ยนจะโอเคเราทันแล้วมันเขา
โอ้โห
บ่าว
ติดปากแล้วมั้งคนโซ่
นะ
ครับแต่
โซ่เนาะน่าจะดีเนาะเหมือนบ่าวลาวบ่าวอะไรอย่างเงี้ยนะ
นี่ครับ FC บ้านอยู่ใกล้ๆนี่เองนะฮะ FC ทุกท่านนี่
ครับใช่ใช่เลย
อยู่ตรงนี้นะ
ครับ
ใช่อยู่ตรงนี้นี่นี่
แต่แล้วเดี๋ยว
บ้านอยู่ตรงนี้
ทุกท่าน
เนี่ย
โอ
ต่อจากบ้านชั้นในเลย
้ดิน นี่คือดินของ คนโซ่ทั้งหมดเนาะ
ครับใช่ใช่ใช่
อ๋อนานี่ก็ใช่เนาะ
ต่อ
ครับตรงที่ไถกลบนี่ใช่มันลงหาห้วยนะผม
โอ้
ของวันนี้ก็ใช่วิ่งของพี่ชายพี่น้องอีก
ครับผม
ครับผม สองฝั่ง
ตอนเย็นลงหาปลา
ที่หนาวไม่ได้ <laughs> แข็ง
ปลาเยอะไหม ปลาเนี่ยเยอะไหมนี่
มันไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเหรอ
ปล่อยจนมันไม่อยู่ไม่รู้ไปไหนหมด
อ๋อ
มันไม่อยู่มันไปหมดแล้ว
นี่ครับไม่รู้ว่าถ่ายอะไรครับ FC
เนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
ไปดูฝีมือในการตัดต่อเขาก่อน เห็นเขาถ่ายอย่างนี้แต่ว่าเขาตัดต่อใช้ได้
โอ้โห
ได้เอฟเฟกต์มาเต็ม
เหรอ
ได้
โอ้ไม่เหมือนเรา
ไม่เหมือนเราถ่ายแล้วก็ลง
ถ่าย ปุ๊บลงปั๊บนะฮะ FC ทุกท่าน
<laughs> ของเรามันเป็นแบบแนวเร่งรีบ
ใช่
ใช่
นะฮะ
ไม่เหมาะกับการ ตัดต่อ
ใช่
อ่ะ
ครับ
สอบถามเลย
ครับ
สอบถามว่า
สมมติว่าเราไปทำบ้าน สมมตินะ
ครับ
สมมติว่าเราไปทำบ้านให้กับไปมอบโอกาสให้กับบ้านที่เขาไม่มีเนาะ
อืม ครับผม
แล้วจำเป็นต้องเดินไฟ
อืม
เราเดินไฟไม่เป็นเนาะ
ใช่เดินไฟเป็น
อืมครับ
เราเดินไฟไม่ค่อยเป็นยีไอตู้อะไรนะเราต่อไม่เป็น
ไม่เป็น
ครับผม
นี่เราก็ขอความช่วยเหลือได้
โอเคครับยินดีครับยินดีครับผม
ยินดีเนาะ
ด้วยความยินดีครับผม
ครับผม
โอเค
นี่นะ FC
เราให้เขามาต่อให้
นะ
สายไฟเนี่ยผมเดินได้อยู่แต่ว่าตรงต่อ
ครับ โอ้
ไม่เป็น
เราโอเคโอเคเดี๋ยว
ต่อกล่องไม่เป็น
วันนี้บอกครับผม
ครับ
เดี๋ยวพร้อม
ครับผม
ครับผม
แล้วก็มีอีกช่อง
ครับอยู่เอ็ก
อะไรนะ
ช่อง
เอกกี้
เอกกี้
ครับเอกกี้ซียู
เอกกี้ เอกกี้ซียู
เอกกี้ก็อยากจะมาร่วมอยู่นะ
โอ้เป็นเรื่องที่ดีเลยเนาะ
ใช่
ครับผม
ถ้าเป็นไปได้แล้วก็เรียนเชิญเนาะ
แสดงว่า ลูกศิษย์ แอนไน
อันนี้ลูกศิษย์ส่วนอนนท์ก็ยังไม่เคยดันแค่วันนั้นครั้งแรกนั่นแหละ
ครับผม ครับอาจารย์ไหนครับอาจารย์ไหนนี้
นี่นะ
ช่างพงโอ้โห
ครับผม
มีช่องใหญ่ๆนะครับ หลักแสนครับหลักแสน
<laughs> โอ้หลักแสนโอ้
ครับหลักแสนนะผมเดี๋ยวครับผม
ไม่ถึงนะ
เจอโอกาสดีเขา
<laughs>
ช่องโคโซ่เลยนะครับผม
ครับผมนี่นะช่องคน
ยังไงฝากไปกด
ได้เปิด
โซ่เนาะ
ติดตามเนาะ
ตัวอย่างเป็นทางการนะครับผม
คนโซ่คนโซ่นะ FC ก็
โคโซ่ Channel นะครับผม
เป็นช่างไฟนะ FC อัน
ครับ
ปกติทุกวันนี่ทำอะไรครับ
นี้ผม
ก็ ทำนาปรัง
ทำนาปังอ๋อ
ไม่ก็อยู่เฉยๆ
อ๋อ
เออไม่รู้จะทำอะไรครับผม
ได้ยินข่าวว่าแอนไนบอกผมเมื่อตะกี้นี่ บอกว่าไม่อยากจะได้รายได้จาก YouTube
อืม
อะไรนะ
ขออยากชนะเฉย
อยากจะชนะ
อยากให้ผ่านกฎอยากให้
อยากจะชนะกฎ
มีจดหมายขาวๆมาส่งมาให้เราอ่ะไอ้พินเพื่อนอ่ะ
เออ โอ
ค้รับผม
อยากจะชนะ
ๆไม่ได้หวังอะไรเยอะหวังอยาก
ไม่ได้หวัง
ครับผมใช่ครับ
จะชนะเฉยๆ
เพราะมันปีกว่าเกือบ2 ปีแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้อะไร
อ๋อ ก็เลยไม่มี
ยังว่าเนาะ
ไม่อยากจะหวังเนาะ
ใช่ใช่ หวังเอาอยู่ลึกๆครับ
เห็นไหมช่างพง
<laughs> เออ
ลึก
เนาะ
ทำ YouTube มาตั้งนานแล้วนะ
ๆครับผมใช่
เออ
จะ2 ปีแล้ว
จะ2 ปี
เพิ่งจะได้สาม
2 ปี
สาเหรียญ
ประมาณถ้าคิดเป็นเงินก็ประมาณ90 บาท
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเพิ่งจะได้90
<laughs>
บาท2 ปี
ใช่ เหนื่อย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 เนาะ
อืม เหนื่อย <laughs>
แต่ก็
ดูดิตัดต่อซื้อ
ทำสนุกไป
อืม
โทรศัพท์ใหม่
โอ้โทรศัพท์ใหม่ด้วย
ไม่รู้คุ้มหรือเป
ครับ
โอ้โ
ล่า
ไม่ใช่ตัวนั้นมันจมน้ำแล้วถ่ายคลิปเกิน
ห อ๋อ
ถ่าย ฟังก็เลยซื้อใหม่นะมันจะ
<laughs> นี่ นะ
นี่นะ FC
นี่ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะ นี่ครับผม
ครับครับ
ก็ตัวตนที่แท้จริงของบาโซ่
ครับ
คนโซ่นะฮะ FC
ขอโซ่ครับผม
โอ้ยบาโซ่นี่มัน
น่าจะเป็นบาโซเนาะ
น่าจะดีนะฮะ ก็ฝากพี่น้องด้วยนะฮะ คนนี้ก็จะเข้าไปร่วมทีมกับพวกเรา
อืม
นะฮะ
โอเคครับ
ในช่วง
ในช่วงที่เราต้องการหรือไม่
เรา ใช่
เอ้ย
หรือจะไปก็ได้
ครับผม
ไปเลยก็ได้
ใช่ไม่มีงานอะไรก็ไปกับพวกเราเลยก็ได้
โอเค
ถ้าไปในผมว่าผ่านเร็วนะเนี่ย
เนาะไปหยิบจับ ใช่
อาจจะผ่าน
โอ้ยเยอะยังไง
อืม
เดี๋ยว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 
<laughs> นี่
แน่ถ้าไปอาจจะได้ 10เหรียญเร็วๆเลยก็ได้
หรือช่างนายจะดังขึ้นเอง
ครับผม
อืม
เออ
นี่ก็เป็นช่องของ
ผ่านกดหรือยัง
ช่างนี้
ผมเหรอ ผ่านแล้วแต่ว่ายังรอเนี่ย
รอพิน
ไอ้10 เหรียญก่อน
รอ ครบ10 เหรียญก่อน
รอครบ 10เหรียญอืม
รอรหัสไอ้พินเพิ่นนี่แหละตัวนี้ตัวสำคัญนี่เนี่ย
ถ้าได้พินมาก็แจ๋วเลย
ครับผม ครับผมใจ
ที่เหลือก็รอรับเงินเดือนอย่างเดียว
อันนี้คือก็เป็นช่องน้องใหม่
ครับผมรู้นิดหรือเปล่า
ลุงนี่
โอเคครับ
ไม่ต้องเรียก
เดี๋ยวหาช่องไว้
นี่
ลุงก็ได้
ติดตามคืนนี้ไม่เห็นเลย
ยังไม่ผ่านกฎเหมือนกัน
<laughs>
เอาครับวิ่งไปเลย
อันนี้เปิดกี่วันแล้วนี่
ยังถึง
ประมาณได้2 อาทิตย์แล้วมั้ง
2 อาทิตย์ผู้
อ่า
อืม
ติดตาม 1,300 เลยเนาะ
ใช่
ผม2 ปีเลย
2 ปี <laughs>
อันนี้2 อาทิตย์ผู้ติดตาม 1,300 แล้วก็
อ่า
อืม
ชั่วโมงใกล้ใกล้ได้แล้วเนาะ
ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว
ใช่เดี๋ยวกลัวอยู่กับอาจารย์ใหญ่ๆเท่านั้นเลยเนี่ยโอ้ยทำไมอ่ะอุ้ยผมยุบอุ่นใจนี่
นะ เออ นะ
โอ
<laughs>
้
เฮ้ย
รู้สึกจะไม่โดดเดี่ยวแล้วผมอ่ะ
เอาไปมามันก็นี่ไงสี่สหาย
อืมนะ
สี่สหายเหมือนกันเนาะเออ
เหรอโอ้แจ๋ว ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> ได้อยู่เนาะ
ได้
นี่นะฮะ FC ทุกท่านก็ฝากเข้าไปกดติดตามเนาะชมคลิปเนาะ
ครับ
เห็นข่าวว่าติดตัดต่อแบบโอ้โห
โอ้ย
ตัดต่อดีตัดต่อดี
เอฟเฟกต์เนาะ
ไม่ครับถึงขนาดนั้นก็
เหรอ
ผมยังอยากจะไปเรียนตัดต่อเลย
โอ้โห้
เหรอโอ ย
ว่าไป
แต่เรียนไปก็คงจะไม่ได้ใช้
อย่าสั่นแล้วสั่นแล้วอย่าสั่นดิ
หนาว
หนาว
เดี๋ยววันหน้าเราค่อยไปเรียนตัดต่อครับ
เอ
โอ้ย
้ ย
คนสู้เรา
เออ
ผมก็ลองศึกษาใน YouTube
เรียนวิชาใหม่ เพื่ออาจจะสมองจะได้วิ่งขึ้น
เออ
นี่
นี่ใน FC ก็ ช่างไฟนะฮะเรามีช่างไฟแล้ว
ช่างไฟ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ตอนทำบ้านน้องเค้ก
กดได้ไหม
นะ ก็มีนะ ช่องอะไรนะที่มาทำให้เรานะ
ช่องอะไร
บ้านน้องเค้กอะนะ
ไม้มอส
ไม้มอส
ไม้มอสก็เป็นช่างไฟ
พอมานี่ก็มีอีก
มอมอส ไม่ใช่ไม้มอส มอมอส
มานี่ก็มี
ใช่
คนโซ่
มานี่ก็มีคนโซ่นะฮะเป็นช่างไฟเนาะ
แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งก็ อะไรนะ
เอก
เอกกี้
เอกกี้ซียู
เอกกี้ซียู โอ้ มันยากๆ เนาะ
ทำไมมัน
มัน
ก็ยัง เดี๋ยวก็ เดี๋ยวจำเอง
เนาะ
อ่ะ ยังไงก็ฝากไปกดติดตามเนี่ยนะ FC คนโซ่ชาแนล
โอเคครับ
ใช่
แล้วก็อีกช่องหนึ่งที่จะมาร่วมทีมกับเราก็จะเป็น
เอกกี้
ซียู
ใช่
ภาษาไทยนะครับ
โอ้
เนาะ
นี่
วันนี้เรายังไม่ได้ไปทำ
ใช่ วันนี้จะเข้าไปวานอนก่อน
วานอนก่อน
ครับผมครับ เดี๋ยวนี้ก็มี
พรุ่งนี้
โอเค
พรุ่งนี้ให้ช่างเพิ่นมาเดินไฟบ้านผม
อ๋อ พรุ่งนี้เนาะ
พรุ่งนี้ วันนี้เพิ่นก็ไม่ว่างพอดีเหมือนกัน
เหรอ โอเค
ไปแจ้งข่าวว่าไม่ว่าง
ครับ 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 ครับ
โอเค
อ่ะ ก็อ่ะ เดี๋ยวค่อยลุยงาน
โซ่ไม่โดดเดี่ยว มีช่องใหญ่ๆ มาครับผม
ครับ ครับผม นี่
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
ครับผม นี่ครับ ก็ฝากด้วยนะครับ พี่น้อง FC เนาะ
สวัสดีครับ
ก็เข้าไปชมคลิปนะ กดติดตามให้คนโซ่นะฮะ ด้วยนะครับพี่น้อง อ้าว คลิปนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ